Read aloud ครับคุณ
Read around
กลับมาอ่านหนังสือ ยี่สิบ สตรีผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งยุคศตวรรษที่ ยี่สิบ กับประวัติและผลงานของ ยี่สิบ สตรีที่คนทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสตรีท่านนี้นะคะ ดิฉันเชื่อว่าคนทั่วโลกรู้จักกันเป็นอย่างดีค่ะ
ค่ะ
เจ้าหญิงไดอาน่า เจ้าหญิงผู้เลอโฉมในชีวิตจริงค่ะ
เพราะพระสิริโฉมอันงดงามและเรื่องราวชีวิตดุจดังนิยายที่ทำให้พระองค์เป็นบุคคลที่โดดเด่นจากสาวสามัญชนกลายเป็นเจ้าหญิงของราชวงศ์อังกฤษและจบชีวิตด้วยอุบัติเหตุอย่างเป็นปริศนาค่ะ เจ้าหญิงไดอาน่ากำเนิดมาจากครอบครัวสามัญชน พระนามเดิมคือไดอาน่าฟรานซิสสเปนเซอร์ แต่เนื่องจากคุณย่าของเจ้าหญิงไดอาน่าเป็นข้ารับใช้ในวัง ความสนิทสนมระหว่างครอบครัวสเปนเซอร์กับราชวงศ์จึงค่อนข้างแนบแน่น เจ้าหญิงไดอาน่าจึงถูกหมายตาให้เป็นเจ้าสาวของมกุฎราชกุมารแห่งอังกฤษไว้ก่อนแล้ว ในขณะที่อายุได้ สิบเก้า ปี เจ้าหญิงไดอาน่าถูกนัดหมายให้รู้จักกับเจ้าฟ้าชายชาลส์ซึ่งด้วยพระสิริโฉมที่งดงาม และอากัปกิริยาของเจ้าหญิงนั้น เป็นที่พึงใจของพสกนิกรเป็นอย่างมาก ในที่สุดทางสำนักพระราชวังจึงประกาศการหมั้น และจัดพิธีสมรสขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ในช่วงแรกชีวิตคู่ของทั้งสองพระองค์ดูเหมือนดำเนินไปอย่างเป็นปกติสุขในสายตาประชาชน และยิ่งดูสมบูรณ์ขึ้นเมื่อเจ้าหญิงไดอาน่าทรงพระครรภ์และให้กำเนิดโอรสองค์แรก คือเจ้าชายวิลเลียม และอีกสองปีถัดมาก็ทรงให้กำเนิดเจ้าชายแฮร์รี่ แต่สังคมนอกรั้วพระราชวังไม่เคยล่วงรู้เลยว่า ท่ามกลางภาพที่มองกันอย่างปกติสุข เบื้องหลังนั้นชีวิตสมรสของทั้งสองพระองค์กลับกำลังดำเนินไปสู่หายนะ โดยสาเหตุของความแตกร้าวนั้นถูกเปิดเผยโดยเจ้าหญิงเองว่ามาจากเรื่องที่เจ้าฟ้าชายชาลส์ยังไม่เคยลืมคนรักเก่า คามิล่าพาร์เกอร์โบ และต่อมาไม่นานทั้งสองพระองค์ก็ประกาศแยกทางกันอย่างเป็นทางการหลังจากนั้นเจ้าหญิงได้ค้นพบวิธีในการต่อสู้กับความว้าเหว่ด้วยการประกอบกรณียกิจต่างๆ ในการสร้างประโยชน์ต่อสังคม ทั้งการช่วยเหลือผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เด็กที่อดอยากยากไร้ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากกับระเบิดทั่วโลก ต่อมาเจ้าหญิงไดอาน่าก็พบรักกับโดดีอันเฟเอช บุตรชายมหาเศรษฐี ซึ่งเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกดังนั้นทั้งสองจึงต้องเผชิญกับกองทัพนักข่าวและปาปารัสซี่ตลอดเวลา จนกระทั่งในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด รถพระที่นั่งของเจ้าหญิงต้องแหวกวงล้อมของกองทัพนักข่าวจนเกิดอุบัติเหตุ ส่งผลให้เจ้าหญิงไดอาน่าสิ้นพระชนม์ในเวลาต่อมา และนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตที่ไม่ต่างจากเทพนิยายของสตรีที่ชื่อไดอาน่าสเปนเซอร์ค่ะ เราไปอ่านชีวิตของสตรีท่านอื่นๆกันดูบ้างนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายชีวิตอีกหลายเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะ
ก่อนปิดท้ายรายการนะคะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปอ่านชีวิตของผู้หญิงอีกคนหนึ่งค่ะ เธอผู้นั้นก็คือ แฮร์ริเอต ทับแมนค่ะ หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นหูกับชื่อนี้นะคะ แต่สำหรับโลกของคนผิวดำแล้ว แฮร์ริเอต ทับแมน ถือได้ว่าเป็นแม่พระของพวกเขาเลยทีเดียวค่ะ แฮร์ริเอต ทับแมน มีชาติกำเนิดมาเป็นทาส ครอบครัวเธอเป็นทาสในไร่ตระกูลแพตติสัน ตั้งแต่เกิดมาเธอก็ได้เห็นและสัมผัสกับความทุกข์ทรมานในชีวิตความเป็นทาส ทั้งเพราะการทำงานหนักและการถูกทำโทษ เฆี่ยนตีอย่างรุนแรงแบบไม่มีเหตุผล ความทุกข์ทรมานนี้ค่อยๆสะสม จนกระทั่งทำให้เกิดความคิดที่จะปลดปล่อยตนเองออกจากความเป็นทาสให้ได้ สิ่งที่ทำให้เธอตัดสินใจอย่างเด็ดขาดว่าจะหนีจากไร่ ก็คือวันที่เธอได้ทราบข่าวว่า เธอและทาสจำนวนหนึ่งจะถูกขายไปให้กับเจ้าของไร่คนอื่น ซึ่งก็จะต้องพลัดพรากจากพ่อแม่พี่น้องและสามี เธอจึงเริ่มวางแผนที่จะหนี เธอหลบหนีไปพร้อมน้องชายอีกสองคน โดยลัดเลาะออกจากไร่ แล้วเดินเลียบไปตามทางรถไฟ มุ่งหน้าสู่รัฐทางเหนือที่ไม่มีกฎหมายคุ้มครองเจ้าของทาส และในที่สุดเธอก็เดินทางไปจนถึงฟิลาเดลเฟีย เมืองที่เธอมีอิสรภาพ แฮร์เรียตตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อเก็บเงินเป็นทุนในการเดินทางกลับไปช่วยเหลือครอบครัว และเพื่อนๆทาสของเธอ แฮร์เรียต ทับแมน ต้องเดินทางขึ้นขึ้นลงลงเพื่อปลดปล่อยทาสให้เป็นอิสระจำนวน สิบเก้า ครั้งในรอบ สิบ ปีของเธอ หลังจากนั้นเมื่อเกิดสงครามกลางเมือง ระหว่างฝ่ายเหนือกับฝ่ายใต้ของสหรัฐอเมริกา อันสืบเนื่องจากกฎหมายเลิกทาส แฮร์เรียตก็ยังได้เข้าร่วมกับกองทัพฝ่ายเหนือ เพื่อไปปฏิบัติภารกิจปลดปล่อยทาส ด้วยการอาสาเป็นคนครัว นางพยาบาล ผู้นำทางและการแทรกซึมเข้าไปสืบข่าว ด้วยวีรกรรมของเธอในระหว่างสงครามกลางเมืองนี้เอง จึงทำให้ชื่อเสียงของแฮร์เรียต ทับแมน กลายเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในหมู่คนผิวดำนั้น เชิดชูเธอเสมือนเทพธิดาเลยทีเดียว
เปิดอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะ คุณจะลืมไปเลยกับคำพูดที่ว่า ผู้หญิงเป็นเพียงดอกไม้ที่ประดับโลกไว้ให้สวยงาม แต่เป็นเพราะผู้หญิงนะคะ มีความสามารถกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และมีความอดทนไม่แพ้ผู้ชายเลยค่ะ
แต่ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญไปกว่านั้นก็คือการที่คุณทำประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ค่ะ และวันนี้นะคะ Read Aloud ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาอ่านหนังสือดีๆกับเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ